ครับ นี่เป็นตัวอย่างของ EarthWorX ใน GENESIS หกสิบสี่ นะครับ เมื่อมี alarm เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะกระพริบเป็นสีตามที่เราต้องการนะครับ เช่นเป็นสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินก็คือ กลับเข้าสู่ระดับปกติเป็นต้นนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ตามที่เราต้องการ และเราก็สามารถที่จะดูได้ด้วยว่าพารามิเตอร์ของแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ temp เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ ระดับของน้ำมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะ สร้าง ตัว รูปแบบของกราฟิกที่เป็นแบบ map แบบนี้นะครับ ทั้งแบบ พื้นแผนที่ดาวเทียม แล้วก็ แผนที่ถนนนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ในเบื้องต้นเราเปิด GraphWorX ขึ้นมานะครับ เลือกไฟล์ New นะครับ จากนั้นเราจะใส่ตัวแผนที่เข้าไปนะครับ โดยเลือกมาที่ Control แล้วก็ เลือก EarthWorX หกสิบสี่ Viewer ลากครอบลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการที่วางแผนที่ เขาจะสร้างให้เป็นขนาด ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง ตอบ yes นะครับ จากนั้นก็ก็จะมีหน้าต่างบอกว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะ เพราะว่าเราไม่มี license จริงของ GENESIS หกสิบสี่ นะครับ เราก็ตอบโอเค ลงไปนะครับ ทีนี้ เราจะไปในพื้นที่ไหนของโลกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ zoom in zoom out เข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับ มันจะมี zoom in zoom out อยู่ เรา zoom in เข้าไปนะครับใน พื้นที่ที่เราต้องการ ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามที่เราต้องการได้ เช่น ผมจะไปที่ อินเดียนะครับ ก็ zoom in เข้าไป ตรงอินเดีย จากนั้นรูปแบบของแผนที่มันก็จะมีแบบ road นะครับ road no shade กับ hill shade no shade ก็คือไม่มีระดับความสูงจาก น้ำทะเล ส่วน hill shade นี่ก็จะคือมีระดับความสูงจากน้ำทะเลก็คือภูเขานั่นเองนะครับ หรือเราจะเลือกแบบ hybrid หรือจะเลือกแบบ aerial aerial นี่ก็เป็นแผนที่ดาวเทียม hybrid ก็คือรวมทั้งแผนที่ถนนทั้งแผนที่ดาวเทียมเข้าด้วยกัน ก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ zoom in เข้าไป เมื่อ zoom in เข้าไปแล้วนะครับ เราต้องการที่จะให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ default ของแผนที่ของเรานะครับ เราก็เลือกมาที่ตัว EarthWorX นะครับ หกสิบสี่ นี่นะครับ จากนั้นก็ เลือก set default starting region and clip display ก็คือจะให้ ตัว view ตรงนี้เป็น view default นะครับ แล้วก็จะ clip display ด้วยเพื่อให้ได้ขนาดเท่านี้นะครับ ตามที่เราต้องการ ฉะนั้นก็เลือกโอเคนะครับ ก็จะเป็นการ clip display แต่ถ้าเราอยากยกเลิกการ clip display เราก็เลือก Earthworks แล้วก็ เลือกนี้ครับ unset default starting region ตอบโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราไม่อยาก clip display นะครับ เราจะเซตว่าตรงนี้เป็น default starting region เราก็เลือก set default starting region เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คลิกโอเค ก็จะได้ก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เวลาเรา run time แล้ว มันจะปรากฏขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้ เราจะใส่พารามิเตอร์จะปักหมุดแล้วก็ปักหมุดเข้าไปได้นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็น โรงงานที่หนึ่งนะครับเราก็ใส่เข้าไป นี่คือ plant หนึ่งนะครับ เป็นต้น ตรงนี้เป็น โรงงานที่สองนะครับ ก็ใส่เข้าไป เป็น plant สองนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการใส่ ตัว alarm เข้าไปนะครับ หรือว่าพารามิเตอร์อะไรเข้าไปเมื่อเอาเมาส์ไปชี้แล้วจะมีค่าพารามิเตอร์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ design มาที่ control แล้วก็ใส่ smart pin เข้าไป เช่นผมใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ Smart Pin นี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนนะครับ ที่เราสามารถที่จะเข้าไประบุได้นะครับ ในสี่เหลี่ยมย่อยๆ เหล่านี้ว่า จะให้ โชว์พารามิเตอร์อะไร จะให้แสดง alarm อะไรนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรง Smart Pin และให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาพื้นที่ตรงไหนของ Smart Pin เช่นตรงนี้ผมจะให้แสดงคำว่า อุณหภูมิเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเนี่ยครับจะเห็นว่ามีช่อง tooltip นะครับ เพราะนั้น แต่ละช่องเนี่ยเราสามารถใส่ tooltip เข้าไปได้นะครับ แยกกันได้โดยอิสระนะฮะ ว่า tooltip นี้เป็นของพื้นที่นี้ tooltip อีกอันนึงนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นของพื้นที่นี้นะครับ เช่นถ้าตรงนี้นะครับเราต้องการใส่คำว่าอุณหภูมิของโรงงานนี้เท่ากับเท่าไหร่ ส่วนพื้นที่นี้ก็แสดงเป็นระดับน้ำมันไฮดรอลิกเท่ากับเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถทำได้ ผม คลิกเข้าไปนะครับตรง tooltip จากนั้นก็เลือกมาที่ expression นะครับ ผมจะ ใช้ฟังก์ชัน ที่เป็นคำพูด ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชัน toString ก็คือแปลงค่าให้เป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิ เท่ากับนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน toString อีกเหมือนกัน เอาค่าของ โอ พี ซี tag มา ก็คือค่าจากเซนเซอร์จาก พี แอล ซี อาร์ ที ยู อะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกมาที่ variable แล้วก็เลือก เช่นผมเลือกค่า size หรือเลือกค่า random ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้มาจาก โอ พี ซี Simulator นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค เอาลองดูนะครับ ลอง run time ดู เมื่อเอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมครับ อุณหภูมิเท่ากับเท่านี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ alarm เข้าไป อลองกลับเข้าไปใส่ alarm นะครับ แล้วมันคลิกเข้าไป พื้นที่ตรงนี้นะครับ color ของ alarm ของเราให้เป็นสีแดงเมื่ออุณหภูมิมากกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ ผมใช้เครื่องหมายมากกว่า low นะครับนี่ครับ active เมื่อนะครับ data มากกว่า low low อยู่ตรงไหนแล้วครับ low ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ส่วน data ของเรา ก็คือค่า โอ พี ซี ของเรานั่นเองนะครับ เป็นค่า random ถ้า random มากกว่า เจ็ดสิบห้า มันจะเป็นสีแดง ถ้าเราต้องการให้มันกระพริบด้วยเราก็ใส่นะครับ จังหวะการกระพริบเป็น millisec ก็คือ สองร้อย millisec นะครับ เข้าไป โอเค นี่ลอง run ดู เมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมินะครับเกิน เจ็ดสิบห้า มันก็จะกระพริบเป็นสีแดงด้วยความถี่ สองร้อย millisec อันนี้คือง่ายๆนะครับในการสร้าง EarthWorX เอาละนะครับ ทีนี้เราก็จะเซฟวิวเนี่ยเป็น view default ของเรานะครับ แล้วก็จะเลือกมาที่ custom view add current view นะครับ ต้องเลือก view tab เป็นแท็บใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก custom view จากนั้นก็เลือก add current view ตั้งชื่อ ตั้งชื่อ current view ตรงนี้นะครับ เช่นเป็น home หรืออินเดียหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะฮะจากนั้นถ้าเราต้องการซูมเข้าไปนะครับ เช่นตอนนี้ผมเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการซูมนะครับ ก็ย่อขยายโดยใช้ตรงนี้นะครับ zoom in zoom out นะครับ จากนั้นก็ add custom view เข้าไปอีกนะครับ เป็นเช่นเป็น view สอง หรือเป็นโรงงาน สอง หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ นะครับ จากนั้นก็ run time อันนี้เป็น view สอง ถ้าเราจะไปที่ home view นะครับนี่เลือก home เห็นไหมครับ ก็จะมาที่ home เลือกไปที่ view สอง ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ก็จะขยายเข้าไปใน view ที่สองนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะที่ Smart Pin ก็จะได้พารามิเตอร์ตามปกติของเรา แล้วก็สัญญาณ alarm ก็จะยังทำงานตามปกติ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ